สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับ ทั้งท่านที่ติดตามใน Facebook Fanpage แล้วก็ในช่อง YouTube เลยนะครับคลิปนี้นะครับไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของการดูดวงอย่างเดียวนะครับแต่พูดถึงเรื่องดาวย้ายและมีผลกระทบกับทั้งสิบสองราศีนะครับซึ่งดาวนั้นก็คือดาวมฤตยูดาวมฤตยูเป็นดาวเลขศูนย์นะครับจะย้ายในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้แล้วนะนะครับและจะย้ายไปจนถึงวันที่วันที่หนึ่งธันวาคมแล้วจึงจะย้ายกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันจะย้ายอีกในปีหน้าซึ่งดาวมฤตยูเลขศูนย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวใหญ่มากๆดาวหนึ่งนะ ใช้เวลาโคจรยาวนานถึงเจ็ดปีถึงจะย้ายราศีสักทีหนึ่งแล้วการย้ายรอบนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการย้ายเพียงชั่วคราวนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะเดินถอยกลับมาที่ราศีเมษแล้วค่อยย้ายกลับมาที่พฤษภอีกทีนะครับ เรื่องดาวเดินถอยหลังตอนนี้วันในวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับตอนนี้เอาดาวที่มันย้ายเดินหน้าจากราศีเมษไปเข้าสู่ราศีพฤษภก่อนนะครับ จะมีผลกระทบกับทั้งสิบสองราศียังไงอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆกันก่อนว่าก่อนที่เราจะไปรู้ว่าดาวมฤตยูส่งผลยังไงกับทั้งสิบสองราศีก็อยากให้ รู้จักดาวมฤตยูก่อนดาวมฤตยูเนี่ยนะครับก็คือดาวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานธรรมชาติเป็นหลัก แต่ว่าเป็นพลังงานธรรมชาติที่เป็นแรงกดดันเป็นแรงระเบิดเป็นแรงเอ่อเป็นแรงที่เป็นแรงระเบิดมหาศาลพวกนี้นะครับแต่ว่า ดาวมฤตยูเนี่ย เวลาจะส่งผลเนี่ยนะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานมันจะเกิดการสั่งสมก่อนนะครับสั่งสมนานๆเข้านานๆเข้าแล้วระเบิดโป๊ะออกมาทีเดียวทีเนี้ยไอ้ความหมายของคำว่าระเบิดเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของดวงชะตานี่มันก็หมายความว่า ส่งผลกับดวงชะตาแบบตูมเดียว แบบทีเดียวแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในทันทีผมยกตัวอย่างเช่น นะครับ ภัยธรรมชาติพวกสึนามิเป็นต้นนะครับหรือภัยธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าอะไรอย่างเงี้ยคือ เอ่ออย่างสึนามิอย่างเงี้ยมันใช้ระยะเวลาการสั่งสมพลังงานใต้ดินถูกไหมแล้วมันเคลื่อนทีเดียวนะครับแผ่นดินเนี่ยมันเคลื่อนทีเดียวสองหรือหลายทีก็แล้วแต่แล้วมันเกิดขึ้นสึนามิเกิดการเปลี่ยนแปลง ทันทีในเรื่องของการอยู่อาศัยอ่าหรือไฟป่าอย่างเงี้ยเวลามันมันกว่ามันจะเกิดเป็นไฟป่าได้เนี่ยมันต้องเกิดความแห้งแล้งถูกไหมเกิดความแห้งเกิดอากาศร้อนนะครับต้นไม้เนี่ยมันแห้งถึงขนาดกับมันติดไฟได้แล้วมันติดทีหูมันติดลามไปหมดเพราะต้นไม้มันแห้งหมดกันหมดคือมันเกิดการสะสมแบบนี้มาแล้วมันระเบิดขึ้นมาทีเดียวนะครับอย่างเงี้ย คือลักษณะของดาวมฤตยูเวลามันส่งผลแต่ดาวมฤตยูเนี่ยไม่ได้ส่งผลร้ายอย่างเดียวนะครับดาวมฤตยูเนี่ย ส่งผลไปในทางที่ดีด้วยก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นในวันที่ดาวมฤตยูเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมษในช่วงแรกๆเนี่ยการเปลี่ยนแปลงทั้งสังคมเราเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ การเปลี่ยนแปลงในโลกการสื่อสารนะครับ มนุษย์เนี่ยหรือเอาคนไทยก็พอไม่ต้องมนุษยชาติแล้วนะเอาคนไทยก็พอการเปลี่ยนแปลงในการสื่อสารเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับมีการทำการสื่อสาร ในโลกออนไลน์ ท่านสังเกตไหมในช่วงไม่ใช่ห้าปีนะจริงๆมันเจ็ดปีเพราะดาวมฤตยูมันย้ายเจ็ดปีครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี้ย ดาวมฤตยูย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นดวงประเทศนะครับประเทศไทยเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกการสื่อสารเนี่ยสูงมากและเยอะมากและดาวมฤตยูเนี่ยส่งผลในเรื่องของการออนไลน์เนี่ยเป็นหลักอ่านี่ผมพูดแล้วนะนะครับ ดาวมฤตยูส่งผลในเรื่องของการออนไลน์เนี่ยเป็นหลักนะครับพอดาวมฤตยูเข้ามาอยู่ในราศีเมษเนี่ยสังคมไทยเนี่ยเริ่มมีการสื่อสารในโลกออนไลน์มากขึ้นเริ่มจากการทำช่อง YouTube มีอาชีพใหม่เกิดขึ้นมาก็คือยูทูบเบอร์ ก่อนที่ดาวมฤตยูจะย้ายมาก็โอเคครับมันมีคนที่อาทำอาชีพเรื่องการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยอยู่ก่อนแล้วนะครับแต่พอดาวมฤตยูเนี่ยมันย้ายเข้ามาในช่วงเจ็ดปีหลังเนี่ยเกือบเกือบสิบปีเนี่ยนะครับอาชีพของคนเป็นยูทูบเบอร์อาชีพของคนที่ ใช้สื่อออนไลน์ในการสื่อสารใช้สื่อใช้ใช้สื่อออนไลน์ในการ present ตนเองอย่างตัวผมอย่างเงี้ยนะครับผมก็ใช้ดาวมฤตยูอยู่เพราะว่าเราก็มาพูดเรื่องของโหราศาสตร์ในโลกออนไลน์ในช่อง YouTube และ Facebook เนี่ยคือผลดาวมฤตยูนะดังนั้นเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยถ้าใช้กันเป็น นะครับเราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ให้กับตนเองได้นะครับอย่างดีไอ้ทีเนี้ยดาวมฤตยูเนี่ยจะย้ายตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้ถึงวันที่หนึ่งธันวาคมแล้วเดี๋ยวค่อยเดินถอยหลังกลับไปที่ราศีเมษ ย้ายรอบนี้จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภ จะเกิดขึ้นอะไรบ้างกับทั้งสิบสองราศี ผมอยากพูดถึงเรื่องดวงประเทศก่อนนะครับเสียเวลาฟังกันสักหน่อยดาวมฤตยูเนี่ยนะพอเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยประเทศไทยสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยก็คงมีสองเรื่อง เอาเรื่องที่หนึ่งก่อน นะครับเรื่องที่หนึ่งก็คงเป็นเรื่องของเอ่อ การเงิน ในประเทศการเงินบนโลกใบนี้เนื่องจากดาวมฤตยูเนี่ยส่งผลในเรื่องของความอึดอัดส่งผลในเรื่องของแรงกดดันมหาศาลนะครับแล้วมันจะระเบิดออกมาทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยดาวมฤตยูถ้าเราไม่หยิบมาใช้งานเหมือนเขื่อนนะการเอาน้ำเนี่ยถ้าเราไม่เก็บไว้อะมันก็กลายเป็นน้ำป่าไหลหลากถูกไหมแต่พอเก็บไว้ในเขื่อนเนี่ยแล้วคุมปริมาณการใช้เขื่อนการใช้น้ำในเขื่อนที่ดีเนี่ยมันก็ส่งผลที่ดีทั้งการเกษตรทั้งเรื่องของภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมผลิตไฟฟ้าก็ได้ดังนั้นน่ะมฤตยูเนี่ยเวลามันส่งผลในด้านการเงินเนี่ยคนในประเทศเราต้องระมัดระวังให้ดีการใช้เงินที่สุรุ่ยสุร่ายการใช้เงินที่ไม่รู้จักเก็บการใช้เงินแบบไม่รู้จักอดออมนะครับการใช้เงินแบบไร้ประโยชน์ สิ่งนี้ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าเราจะใช้ให้ถูกต้องให้ถูกวิธี จริงๆโลกมันเปลี่ยนมาระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยจะส่งผลที่ดีในเรื่องของออนไลน์ ในเรื่องของเอ่ออากาศธาตุแบบจับต้องไม่ได้เหมือนโลกอินเทอร์เน็ตเนี้ยอินเทอร์เน็ตมันจับต้องไม่ได้ถูกไหมแต่ว่าเรารู้ว่ามันมีแต่มันล่องลอยอยู่ในอากาศเนี่ยนะครับ พอจะนึกภาพออกไหม ถ้าการเงินในโลกออนไลน์เป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ พวก payment ต่างๆที่ใช้ออนไลน์เป็นหลัก คริปโตเคอเรนซีเป็นต้น อยากให้คนที่ฟังคลิปผมเนี่ยลองหันมาศึกษาและทำเข้าใจในเรื่องของคริปโตเคอเรนซี การเงินดิจิตอลในรูปแบบต่างๆนะครับทำความเข้าใจให้ดีก่อนที่เราจะไปลงทุนหรือมาลองซื้อคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเก็บเอาไว้คริปโตเคอเรนซีเนี่ย เป็นรูปแบบทางการเงินในอนาคต ซึ่งผมคิดว่า ตั้งแต่ดาวมฤตยูจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญที่มา ให้เราได้จับต้องกันแน่ๆใครไม่ศึกษาล้าหลังอย่างเงี้ยเราจะทำมาหากินลำบากนะครับก็พูดไว้ประเด็นที่สองเนี่ยเรื่องราวมฤตยูที่จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยนะครับก็คงเป็นเรื่องของทางการเมือง นะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไป เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยนะ การเมืองไทยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีอะไรเกิดขึ้นเป็นนึกๆเอานะนะครับการเมืองไทยมีการเปลี่ยนแปลง <coughs> รอบนี้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงแต่ว่าเปลี่ยนแปลงรอบนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เปลี่ยนแบบทันทีนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูจะมาอยู่ตรงนี้แค่เดือนเจ็ดถึงเดือนสิบสองเท่านั้นห้าเดือน นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะย้ายกลับมาอยู่ในราศีเมษอีกรอบนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาที่ไม่นานมากหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละนะครับแต่ว่ารูปแบบหรือการบริหารประเทศเนี่ยจะยังคงมีลักษณะเดิมๆอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงแบบทันทีกว่าจะเปลี่ยนแปลงจนหมดจริงๆเนี่ยก็คงต้องรอ ปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวทางการเมืองในประเทศไทยอ่ะ ก็พยากรณ์ได้ว่าถึงแม้จะมีการเลือกตั้งถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำบ้างแต่รูปแบบการบริหารการทำงานเนี่ย ยังคงไม่ ไม่เปลี่ยนแปลงไปมากไปกว่าเดิมนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอให้เป็นปีหน้าผมว่า รูปแบบของประเทศไทยเนี่ยทางการเมืองเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วอย่างที่ผมพูดมาตลอดนะว่าดาวมฤตยูเนี่ยส่งผลในเรื่องของพลังงานทางธรรมชาติเป็นหลักมันจะต่างกับดาวพระเกตนะครับซึ่งดาวพระเกตจะส่งผลในเรื่องพลังงานที่มันมันมองไม่เห็นในลักษณะของมูเตลูแต่ว่า มฤตยูเนี่ยจะพูดถึงพลังงานธรรมชาติเป็นหลักมากกว่านะครับก็ เนี่ย ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือใส่โชว์ให้ดู อันนี้คือหินนะนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อหินอะไร แต่ว่ามันสวยมากนี่มันคือหินแท้นะนะครับ แล้วก็อันนี้คือ tiger eye สีดำหายากมาก จริงๆที่อยู่ในข้อมือผมสองเส้นนี้เป็นหินหายาก หายากมากในไทย แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ก็เอ่อแนะนำแล้วกันดาวมฤตยูย้ายรอบนี้เนี่ย ท่านไหนที่คิดว่าเราอยากใช้ประโยชน์ในเรื่องของดาวมฤตยูป้องกันภัยตัวเอง พยายามหาอะไรมาใส่ที่ใช้พลังงานธรรมชาติเนี่ยเป็นหลักให้กับตัวเราเอง อย่างสร้อยข้อมือหินที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็เป็นหินจริงนะครับ หินมันเกิดจากธรรมชาติ เอ่อ มันก็มีลักษณะการเกิดคล้ายๆกับดาวมฤตยู ก็คือว่ามันเกิดการสั่งสมรวมกัน นะครับ ดินเนี่ยมันรวมกันนานๆเข้ากลายเป็นหินนะ แล้วก็จะสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของมัน แล้วก็ภูมิภาคของประเทศนั้นๆ ที่ทำให้เกิดสีของหินมันขึ้นมานะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของมันนะ สายมูอยากรู้ก็ลองใส่ดูนะครับ หินพวกนี้ไม่มีพลังงานของมันแน่ๆ ทีนี้ถ้า หินมันมีทั้งของจริงของปลอม แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยของจริงแน่ๆ สังเกตหินของจริงอ่ะง่ายนิดเดียว เอามาดูแต่ละเม็ดอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน มันจะมีลวดลายแตกต่างกัน เพราะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นหินปลอมนะ มันถูกผลิตขึ้นมาพวกนี้สีสันหรือลวดลาย มันจะเหมือนกันทุกเม็ดนะครับ ที่ผมใส่อยู่นี่เป็นของจริง ก็แนะนำแล้วกันถ้าไม่อยากไปเจอร้านขายหินปลอมเนี่ยนะครับ แล้วก็ เอ่อไม่อยากไปเจอหินที่แบบ จริงมั่งปลอมมั่งก็แนะนำให้ ดูร้านนิยมหิน ชื่อร้านนิยมหินนะครับ ดูทาง Facebook เอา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 คำว่านิยมหินภาษาไทยเลยนะครับ โพสต์หาในเฟซ search หาใน Facebook เดี๋ยวก็เจอ นะครับ ก็ฝากแนะนำก็แล้วกันสร้อยข้อมือหินเออและที่สำคัญเนี่ยออกแบบดีไซน์ได้ตามใจเรานะเราอยากได้หินแบบไหนสีแบบไหน บอกทางทางเพจเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดมาให้ดูว่าเออได้หินได้ทุกแบบเลยนะครับ สามารถตามใจตัวเราเองได้ เอาล่ะพูดมาตั้งสิบนาทีกว่าๆแล้ว เรามาเข้าทั้งสิบสองราศีกันดีกว่าครับกับดาวมฤตยู สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะฮะ ดวงชะตาของดาวของชาวลัคนาราศีกรกฎเมื่อดาวมฤตยูย้ายมาในราศีพฤษภรอบนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ย ผมพูดถึงลักษณะนิสัยหรือพลังงานของดาวมฤตยูไปแล้วนะมันคือพลังธรรมชาตินะครับที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราไม่ต้องไปคิดมากมันเป็นสิ่งที่เรามองเห็น สัมผัสได้นะครับรู้ก่อนได้ แต่บางทีมันห้ามไม่ได้ <laughs> มันเป็นภัยธรรมมันเป็นภัยทางธรรมชาติคือธรรมชาติแต่อาจจะไม่ได้ในทางโหราศาสตร์ไม่ได้หมายถึงเรื่องฝนฟ้าอากาศอย่างเดียวนะภัยธรรมชาติตรงนี้หมายถึงภัยธรรมชาติของดวงเราเนี่ยแหละนะครับเช่นอารมณ์ นะครับคนรอบข้าง ลูกหลานบริวาร คนที่ร่วมงานด้วยพวกนี้ ภัยธรรมชาติของดวงเราเห็นภัยพวกนี้ก่อนนะครับดาวมฤตยูทำให้เราเห็นก่อนอาจจะส่งผลที่ดีหรือส่งผลที่ร้ายก็ได้มันขึ้นอยู่กับที่ว่าเราเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ไหมนะครับแล้วรอบนี้ดาวมฤตยูย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภเป็นเรือนลาภะคือเรือนโชคลาภ การเปลี่ยนแปลงเรื่องของโชคลาภรอบนี้มีแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือในทางที่แย่ บอกไม่ได้ทุกคนต้องดูดวงส่วนตัวว่าดาวมฤตยูของท่านน่ะดีหรือร้ายนะครับ อย่างนี้ถ้าดาวมฤตยูของรอบนี้ดาวมฤตยูของท่านเนี่ย ส่วนตัวนะตอนเกิดมาเนี่ย ดี รอบนี้เนี่ย ดาวมฤตยูละย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะในราศีพฤษภเนี่ยบอกเลยดาวมฤตยูส่งผลการเปลี่ยนแปลงให้มีโชคมีลาภนะครับมีอะไรที่มันได้มาง่ายๆโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องลงทุน เป็นไงแต่ถ้าดาวมฤตยูเนี่ยเกิดตอนท่านเกิดนะดาวมฤตยูท่านน่ะร้ายนะครับรอบนี้เนี่ยคิดจะลงทุนอะไรก็มีโอกาสสูญเสียไปเปล่าๆมีสองแบบไม่ขึ้นสุดก็ลงสุดนะครับถ้าอยากรู้ต้องมาดูว่าดวงเกิดของท่านนะดาวมฤตยูดีหรือร้ายนะครับ จะแก้ไขยังไงอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆนะว่าเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แก้ไขกันยากมันเป็นสิ่งที่เราได้มาโดยที่เราอาศัยดวงชะตาอาศัยบุญเก่าเป็นหลักเลยอย่าเรียกว่าดวงเลยอาศัยบุญเก่าเป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะ เน้นเน้นเรื่องนึงก่อนอยากเน้นให้ทำบุญเป็นหลักนะครับ ทำอะไรแล้วมันจะได้ได้มาง่ายๆการเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับก่อนที่จะลงทุนก้อนใหญ่แนะนำให้มาดูดวงกันก่อน อย่าเพิ่งรีบลงทุนเพราะว่าดาวมฤตยูดีไม่ดีรอบนี้เนี่ยเอ่อ มันตอบยากมันต้องดูดวงแต่ละคนถ้าดาวมฤตยูดีเลยท่านลงทุนไปเลยมันก็ง่ายเผลอๆไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย ก็ได้กำไรแต่ถ้าดาวมฤตยูไม่ดีเนี่ยลงทุนเท่าไหร่มีโอกาสที่จะหายหมดเหมือนกันเป็นหลุมเป็นบ่อเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองมาเช็คดวงแล้วกันแล้วก็แนะนำร้านนิยมหินนะครับสร้อยหินข้อมือที่อยู่ในมือผมเนี่ยก็ลองดูมันเป็นหินที่มันเป็นของธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติสร้างมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ มีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับดาวมฤตยูเผื่อว่าจะมีอะไรดีขึ้นทางเพจนิยมหินนะครับเอาล่ะคงเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ดูช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยท่านไหนติดตามทาง Facebook Fanpage ก็กด Follow ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะทำมาผมก็ค่อยๆทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะก็เน้นทำคลิปด้วยเหตุผลในเรื่องของดวงชะตาไม่เน้นเรื่องงมงายไม่เน้นเรื่องความเชื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ สร้อยข้อมือหินเนี่ยนะครับก็ฝากโปรโมทนะครับเอ่อเป็นหินแท้จริงๆนะครับจากร้านที่ชื่อนิยมหินสามารถดูได้ใน Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนิยมหินนะครับหินแท้ทุกเม็ดหินแท้ทุกก้อนมีพลังงานอยู่ในตัวไปในทางที่ดีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะที่ เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใครเลยในร้านขายหินนะก็คือว่าเราสามารถออกแบบตามใจเราได้เราอยากได้หินสีไหนอยากเรียงสียังไงบ้างได้หมดเลยเราไม่ได้ถูกบังคับมาจากร้านว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับลองดูร้านนิยมหินแล้วท่านจะชอบครับขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ